มาพี่น้อง มาลุยอีกแล้ว ใส่หมู เมื่อวานไปเที่ยววันนี้มาลุยงานกันจ้า ล้างใส่ค่ะ ล้างใส่ค่ะ ใส่หมูค่ะ ไม่มากหรอก ประมาณ 5-6 โลนี่แหละถ้าบ่กลัวมา10 โลได้มั้งเนาะ ลุยกัน ขาหมูค่ะ ไม่ได้ทำมากขาหมูก็ได้ทำ 2 4 6 ขาวันนี้เอาแค่6 ขาพอ ไม่เอาเยอะ ดูบรรยากาศหลังร้านค่อยค่ะ บรรยากาศหลังร้านค่อยค่ะ มีตังกบกินค่ะ มีตังกบกินด้วยจ้า นี่ก็ผักค่ะ ข้างหลังบ้านก็มีไส้มีขาหมูค่ะ ทางหน้าบ้านก็มีเด็ดผักค่ะ มีผักค่ะ มาลุยกันค่ะพี่น้อง วันนี้เปิดร้านนะคะ วันจันทร์ค่ะ วันจันทร์ที่สดใสค่ะ สดมากใสมากค่ะ ไปแมคโครลืมปลาค่ะ
บิลจดเมื่อคืนไม่มีเหรอเฮียผักชีฝอย
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วจะได้ไปเอาใหม่เลยนะคะ
มี
ยังว่าผักชีฝอยก็ได้
แต่สงสัยไม่ได้จดเลยเอาไปข้าม
ต้มยำเครื่องในไก่ค่ะตบท้ายด้วยแตงโมค่ะ
เดี๋ยวไปเอาไก่บ้านอยู่แล้ว มีใช้ปะล่ะ
พริกน้ำปลานี่ขาดไม่ได้เลยนะจ้า อันนี้ก็จะเป็นหางหมูค่ะพี่น้อง หางหมูค่ะ หางหมูนี่ก็มาต้มซุปหางหมู ต้มแซ่บหางหมู ต้มยำหางหมูค่ะ ทำได้หลายอย่างค่ะ ทางนี้ก็ทางครัวค่ะ หม้อน้ำซุปใหญ่ๆเลยค่ะ แบ่งไปตรงครัวแล้วที พอต้มเสร็จแล้วก็จะใส่หม้อเล็กมาวางไว้ตรงนี้ค่ะ เอามาทำน้ำซุปค่ะ ต้มยำต้มแซ่บค่ะ ผัดเผ็ดผัดกะเพราค่ะ นี่ก็จะเป็นเตาพ่อครัวค่ะ นี่ก็จะเป็นเครื่องปรุงค่ะ ปรุงตามกุ๊กเลยนะคะ ปรุงตามสูตรค่ะ ไม่ได้ปรุงแบบมั่วๆนะคะ ปรุงตามสูตรค่ะ ทางนี้ก็จะเป็นผู้ช่วยค่ะ ถ้วยชามอะไรก็อยู่ทางนี้ละค่ะ ตามสเต็ปทุกอย่างค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องปรุงยำนะคะ พี่น้อง มาจ้า เตรียมลุยกันอีกแล้ว วันจันทร์ที่สดใสค่ะ มาค่ะพี่น้อง เอ้ย ชีวิตสู้ๆเนาะ เป็นกำลังใจทุกคนเด้อ มาลุยกันค่ะ 10 โลวะสั้น 10 โล แล้วก็จะมีปลาสลิดค่ะ ปลาสลิดซื้อมาจากแมคโครค่ะ จะเป็นยำค่ะ ยำปลาสลิด ปลาสลิดผัดพริกเผาค่ะ ทำได้หลายอย่างค่ะ มาจ้าพี่น้อง วันนี้ลุยอีกแล้ว ลุยอีกแล้ว ยั่วๆอีกแล้วจ้า บรรยากาศหลังร้านค่อยค่ะ ดูน้ำมันค่อยค่ะ ขายดีไม่ดีค่ะ ซื้อแมคโครเด้อค่ะ น้ำมันนี่ต้องซื้อเป็นแกลลอนแบบนี้นะคะ ถ้าขายดีๆก็ 3 วันต่อแกลลอนค่ะ ถ้าขายไม่ดีก็อาทิตย์หนึ่ง แล้วแต่ค่ะพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้เด้อ ใครดูใครรับชมให้ก็ขอให้ร่ำให้รวยเด้อจ้า ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆค่ะ